อ่าโอเค ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมบูมครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม เอ่อไอผีกระสือหานั่นที่ทำให้กูสาวแตกนะครับ เออ ซึ่งผมก็เคยเล่นผ่านแล้วก็ จะลองเล่นได้ผ่านดูก็จะพยายามเล่นให้ผ่านตอนนี้ก็ถึงเงินมาสามภารกิจแล้วก็เก็บทุกเงินนะไม่มีอะไรมาก โอเค อ่าฮะบูมนะครับ โอเค โอเคกูเข้าใจกูเข้าใจกูเคยเล่นกัน คนโบราณเขาเรียกผีหน้าไส้แล้วไม่เรียกกระสือกระสือมันเป็น ศัพท์ใหม่นะครับ เออ ระหว่างนี้ก็ รอมันไปครับไม่กล้าออกไปไหน มันไปผู้มันมีตรงหนึ่งคือเนี่ยเห็นไหมเห็นตรงหน้าจอนี่ไหมมันมีมีดนะมันมีมีดแต่เราไม่สามารถหยิบมาป้องกันตัวได้ ไม่เข้าใจเกม โอเค ก่อนนั่นแหละ แล้วกูก็เดินไปถังขยะนี่โง่ๆเลย ไปทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยวลืมสำรวจเลยเมื่อกี้มี เหมือนตู้มันจะเปิดได้นะใช่ใช่ตู้มันเปิดได้ อ่านะเอออะไรอะไร อ้าวเราก็ ไม่ได้อยู่ เออคุณใจเอง ภาพเก่าๆจำได้ว่ามันลอยได้ เศร้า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 แม่ ห้อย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  โอ้โห ดีนโคตรดัง สาร มีปูปลาแล้วก็ ถุงกระสอบปุ๋ยไม่ใช่ก็คือถุงเงินนี่ นี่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  นี่ ดีไปดีไป เข้าไปเข้าไป โอเคเข้ามันน่าจะไปแล้ว ไม่ใช่ครับมันไปแล้ว ดียังมีทรงมีเสียงอะไรเวลามันมาของสัตว์อะไรมันมี สัญญาณบอกด้วยว่ามันมาซึ่ง เราจะได้ตั้งตัวทันแล้วเราก็จะได้ แหลมเข้าได้ อืมอย่าลอยทะลุประตูเข้ามานะ โอ้ เออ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 คือเสียงของไปยืนตา โอ้ เอ่อไอ ผมว่าเสียงเกมโคตรดังเลยเบาเสียงลงนิดนึงแล้วกัน แทรกแทรกแทรกเสียงโคตรโอเค เตียง กูไม่รู้ว่ามึงสลักลายอะไรไว้ <laughs> กระทูรูหรือหรืออะไรหนวดปลาหมึกมึงนับถืออะไรเนี่ยมึง บูชายันอะไรสักอย่างเลยเนี่ย แปลกที่ ของจะเข้าเด็กตอนขึ้นมาในกูเสียวเสียวแม่ง โอเคมันอยู่ชั้นล่างใช่ไหมใช่อยู่ชั้นล่าง ดี ต้องขึ้นบันไดเนี่ยเสียวเสียวมันจะเป็นกับเป็นแบบไอ้รอบเลยพี่ เออเจอกล่องพยาบาลแล้วก็เอ่อโถส้วมซึ่งไม่มีอะไรดีนะไม่อยากหยิบมาหรอกถุงงงถุงเงินในส้วมนั้นต่อให้มันมีกูก็ไม่หยิบหรอกนะเออ โอเคแล้วก็ แบบเออนะนี่เครื่องปิ้น ปิ้นหมากลูกตาออกมาฮะแล้วก็ยานี่จำไม่ได้ว่ากินสีเขียวผสมสีแดงแล้วมันจะได้อะไร เออมันแดกได้แค่สีแดงนะซึ่งไม่แดกแน่นอน ไม่มีทางฮะ โอเค ก็จริงนะกูหยิบไม้อะไรยาวๆแบบ มีดในครัวเอาอะไรพวกนี้แบบเก้าอี้อาหารอะไรขวดเหล้าขวดเบียร์อะไรเว้ยเอามาฟาดผียังได้อะ แต่เกมมันไม่เก่า เออ ก็ใช่มันเป็นเกม อันนี้ก็คือฟังดนตรีนะเขาก็ มีเครื่องดนตรีทั้งเปียโนทั้งแผ่นเสียงอ่ะ เออ เขาฟังดนตรีจนผีเข้าอ่ะผีเข้าแล้วก็ ถอดหัวเราออกมาเออ มึงฟังมากเกินไปผีเข้ามึงไอ้เหี้ย แล้วก็ยันบนเตียงนั่นด้วย เออมึงอย่าเพิ่งลอยขึ้นมานะ ลอยแป้ โอ้ชิต โอ้ ก็ต้องมันโอเคผมคงต้องใช้เอ่อลูกตาบ้างเพราะว่า มันลงชั้นใต้ดินไปแล้ว ชั้นใต้ดินมึงนี่เน่ายังเอ้ยเน่าเหมือนเดิม เน่ายังไงมึงก็เน่าอยู่งั้นไม่แบบ เออมันก็เน่าอยู่งั้นนะมึงผี อยากรู้ว่าร่างมึงไปไหน กูจะได้ เอ่อทำให้ร่างมึงเละแล้วมึงจะได้ไม่ต้องกลับเข้าร่างมึงเข้าไปเข้าไป เอ่อ น้องชายแม่พ่อแล้วก็น้องสาวหรือเปล่าหรือพี่สาววะแล้วพี่สาวมันตัวแม่งใหญ่วะ อะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้ยมึงจะวาร์ปกูมาทำไมตรงนี้ วิทยุแม่งสั่นหมดแล้วเนี่ยเออเนี่ย สงสัยผีเข้าเออก็ผีเข้าผีแม่งลอยอยู่ด้านนอก ผีเข้าผีเข้าเออ แล้วก็ห้องครัวนั่นมีแผนที่ มีกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ ไม่อยากลงไปชั้นล่างว่ะ ชั้นล่างเป็นชั้นที่ไม่ค่อยมีที่ให้กู ซ่อนกูก็ ไม่อยากลงไป เพราะว่าลงแน่ดีอะ ตอนนี้กูไม่อยากลงสุดท้ายกูต้องลงมาเพราะว่า โอ้เหี้ยนี้ อ่ามันมีเงินฮะโลภโลภ หาเงินดีๆไม่เป็นมึงต้องเอาชีวิตมึงมาเสี่ยงในบ้าน อะไรไม่รู้เนี่ย ที่ผีแม่งแดกหัวมึงได้มึงก็ยังจะเข้ามา มันอยู่ไหนนะ ชั้นสองแล้วก็ กำลังลงมาขึ้นลงมาชั้นใต้ดินเนี่ยกูขอร้อง กูขอร้อง นานไงเอ้ย ไม่น่าเลยกู ไม่น่าลงมา ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไป เตรียม โอเค กูรวบรวมหมากหน่วยตาได้เยอะเลยฮะ เออกูหงุดหงิดกับเสียงกูคือแหกปากไม่ได้กูแบบใช้เสียงเต็มๆผมไม่ได้เพราะว่า เอ่อตากับยายผมอยู่ด้านนอกแล้วก็น้องผมที่นั่งคุยกันกับเพื่อนอยู่ข้างห้องนี้ ซึ่งมันแหกปากได้ ทำทำไมเกมค้างทำไมเกมค้างเฮ้ยทำไมเกมค้างเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคเมื่อกี้มันเป็นเอ่อเหมือนโฆษณา อีกแล้วอู้อู้อู้มึงมาเร็วจังวะ ไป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 ไม่อยากลงเลยแม่งตอนหลอดโคตรน่ากลัวเลยอ่ะไม่เคยเจอเกมผีเกมไหนน่ากลัว ทำไมกูเก็บตังค์ไม่ได้ กูเก็บไม่ได้ อู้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  เดี๋ยวกูตีหัวมันได้ไหมเนี่ย ไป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 ได้แล้วไปยังวะ ดีมากขึ้นไปชั้นที่สามนี่แหละเอ้ยชั้นที่สองเนี่ยดีแล้วเพื่อน ดีแล้วดีแล้ว เกมกูกระตุกเหลือเกินเด็กคุม แทบไม่ได้เลย อะไรคือกูได้ครบแล้วเออกูได้ครบแล้วว่ะ อยู่ไหน จ๊ะ คงต้องซุกอยู่ในไอ้ห้องนี้อีกสักระยะหนึ่งแหละผมมีความลางสังหรณ์ว่ามันจะเข้ามาชั้นใต้ดิน
จะไป
โอ้
You so much the bye bye baby.
แต่ว่าเนาะผมแหกปากได้ซึ่งผมต้องอยู่เงียบๆก่อนที่จะโดนยาหา ลอยมาแล้วอู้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  ไปลอยไปมันเป็นผี มันกำลังลอยมา โอ้ คนน่ารักเลย ลอยอยู่กลางอากาศได้ ไม่น่า ตูดร่วงมากเลย ประเด็นคือ อ่ะตอนนี้ ผมต้องรีบหาทางออกว่าหาทางออกมันก็รู้อยู่แล้วนะเออ
Maybe เก็บตามแมกกาฟอร์มคูเรโดซาติเกอร์
พอแค่นี้ก่อนนะก่อนที่ลิขสิทธิ์มันจะเข้ากู น่ะมึงลงมาอีกแล้ว มึงลงมาตรงนี้เหรอเดี๋ยวมึงดักกูทำไมเนี่ย แต่ว่าผมอยากรู้ว่าไอ้อันเนี้ยมันเป็นประตูหรือมันเป็นอะไรมันเป็นแบบส่องเข้าไปได้ด้วยเป็นคุกเหรอ เออมียางล้อรถนะครับยางล้อรถที่แม่งโคตรแฟบเลย โคตรแฟบไม่มีการ พองไม่มีอะไรเลยเฮ้ยยึดไปแล้วไปแล้ว จังหวะนี้ speed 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 มึงอย่าเพิ่งลอยลงมานะ มึงลอยลงมากูจบเลยนะเออ เย้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมเอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามและและ
ฮะ อาชีพเหรอ
เออแล้วอย่าลืม เออไลค์ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดติดตามผมด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเออนั่นแหละก็ไปก่อน Goodbye